สวัสดีครับ ข้อ4นะฮะเป็นเรื่องยังอยู่ในบทที่3นะบทที่3ของสสวทนะฮะม.4 เทอม1ก็คือเรื่องกล้องจุลทรรศน์นะฮะปีก่อนนะไม่เจอแต่ว่าปีนี้กลับมาแล้วเป็นปีที่เป็นข้อสอบที่พี่รู้สึกว่าน่าออกเรื่องกล้องจุลทรรศน์นะแต่ว่า ไม่มีอะไรนะฮะแต่ข้อนี้เสียเวลากล้องจุลทรรศน์ทุกข้อทุกปีอ่ะเสียเวลาหมด ถ้าเป็นข้อการทำข้อสอบของพี่พี่ก็จะเปิดเลยนะฮะสมมติว่ากริ้งเริ่มทำปุ๊บพี่ก็จะแกะแล้วพี่ก็จะเปิด1 2 3 4 5ไล่ไปทุกข้อเลยดูผ่านๆตาก่อนแบบยังไม่อ่านอะไรนะฮะเนาะ มันจะมักจะเป็นข้อที่พี่ค่อยย้อนกลับมาทำทีหลังนะครับนะเพราะมันต้องคำนวณเนาะเปลี่ยนหน่วยอ่ะมันมีโอกาสที่เราจะผิดเยอะบางข้อไม่ได้ยากนะแต่บางทีต้องเปลี่ยนหน่วยต้องอะไรแบบนี้โอกาสที่มันจะเสียคะแนนมีมากเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อที่พี่อาจจะไม่เก็บในทันทีนะครับเนาะอาจจะเอาไว้สุดท้ายแบบนี้เราลองมาดูข้อนี้แต่ว่าพี่ต้องขออนุญาตนะคะบอกก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแย้งได้นะเนาะก็ทักมาบอกกันได้นะ DM ก็ว่ากันไปนะคะเนาะเพราะพี่ไม่ถนัดคณิตนะฮะแต่เดี๋ยวมาดูกันนะฮะพี่ก็จะทำแบบคนที่ไม่เก่งคณิตแต่ว่าพี่ทำแบบนี้มาตลอดนะฮะเนาะไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะมันก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ใครเก่งก็เอ้าอย่างนี้ทำไมคิดแบบนี้นะทำไมทำแบบนี้ค่อยๆตัดพี่จะค่อยๆตัดเลขนะฮะเนาะแต่มันได้คะแนนชัวร์ถ้าพี่ทำถูกนะ นักเรียนวัดขนาดของเซลล์ A ถึง D โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา10 เท่า 10x คือ10 เท่านะลูกนะฮะเนาะจากนั้นคำนวณหาขนาดความยาวจริงของเซลล์แล้วบันทึกข้อมูลแต่พบว่าข้อมูลบางส่วนหายไปเนี่ยเนี่ยเขาก็ใส่เครื่องหมายคำถามไว้เนาะดังตารางนะเขาก็ให้ตารางมาอันนี้คือเซลล์4ชนิดนะฮะเซลล์ A เซลล์ B เซลล์ C แล้วก็เซลล์ D เขามีกำลังขยายของเลนส์อะไรลูกเลนส์ใกล้ตาให้ที่10 เท่านะฮะแล้วเขาก็มีกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุให้แต่ว่าไม่ได้ให้ทุกตัวนะครับเนาะอันเนี้ยทำไมถึงให้เลนส์ใกล้ตากับเลนส์ใกล้วัตถุเพราะว่ากล้องที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบเลนส์ประกอบนะฮะเนาะมี ใช่นะฮะใช่ก็จะมีกำลังขยายต่างๆของเลนส์ใกล้วัตถุต่างๆกันเนาะเนี่ยนี่คือกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบเลนส์ประกอบนะครับก็จะมีเลนส์ใกล้วัตถุวัตถุจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เลนส์ใกล้ตาซึ่งเลนส์ใกล้ตาเนี่ยเขา fix ไว้ที่10เท่าส่วนเลนส์ใกล้วัตถุมันสามารถเปลี่ยนได้ไง4เท่า10เท่า40เท่าแล้วก็100เท่าซึ่งกำลังขยายรวมเนี่ยเราจะหาได้จากการเอากำลังขยายของเลนส์ใกล้ตา eyepiece lens คูณกับ objective lens คือเลนส์ใกล้วัตถุคูณกันก็จะได้กำลังขยายรวมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีหากำลังขยายรวมเราพี่ขอทำตรงนี้ก่อนนะฮะกำลังขยายรวมสูตรกำลังขยายรวม กำลังขยายรวมเท่ากับเลนส์ใกล้ตาพี่ขอเขียนว่า eye piece lens เป็น eye lens เลยแล้วกันนะฮะ eye lens คูณกับเลนส์ใกล้วัตถุก็คือ objective นะฮะ lens นะฮะก็จะได้กำลังขยายรวมขึ้นมา ซึ่งโจทย์กำหนดให้ว่าเลนส์ใกล้ตา fix ที่ 10x คุณจะเอาไปคูณกับอะไรคุณก็เอาไปคูณนะฮะซึ่งอันนี้ต้องไปดูในข้อสอบอีกทีว่าเขาให้เท่าไหร่คุณก็จะได้กำลังขยายรวมออกมา อีกสูตรหนึ่งนะฮะอีกสูตรหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องรู้ก็คือ magnification หรือกำลังขยายนะฮะกำลังขยายหรือ magnification เนี่ยนะฮะ mag เขียนถูกไหมวะ magnification รวมนะฮะจะเท่ากับขนาดภาพลูก image ส่วนนะฮะขนาดของวัตถุก็คือ object นั่นเองนะฮะขนาดนะลูกขนาดภาพส่วนขนาดของวัตถุก็จะได้กำลังขยายรวมออกมา เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาความสัมพันธ์นะฮะจาก2สูตรแทนคงแทนค่าหาออกมา แค่นั้นเลยจบ ใช้แค่2สูตรนี้ในกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยเรื่องกล้องจุลทรรศน์เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราซูมเข้าซูมออกเนี่ยสัดส่วนของภาพมันเป็นยังไงนึกออกไหมลูกถ้าหนูซูมเข้าฟืบ ซูมเข้าขอบเขตมันก็จะแคบถูกไหมเพราะเราซูมเข้าไปขอบเขตมันแคบแต่รายละเอียดมันจะชัดเว้ยโอเคไหมฮะขอบเขตมันจะแคบรายละเอียดมันชัดจำนวนเซลล์ที่เห็นมันก็จะเห็นเป็นยังไงมันก็จะเห็นน้อยถ้าเราซูมเข้านะอ่ะที่ยก อ่ะ การทำงานของกล้องจุลทรรศน์จะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คือขอบเขตของภาพ อันนี้คือเราซูมออก ถ้าเราซูมออกอ่ะกำลังขยายน้อยๆอ่ะกำลังขยายน้อยๆอ่ะจำนวนเซลล์ที่เห็นนะเห็นจำนวนเซลล์เยอะจำนวนเซลล์เยอะ ถูกไหมฮะขอบเขตกว้างแต่รายละเอียดของภาพไม่ค่อยดี ถ้าเราซูมเข้าปื๊ดขอบเขตเป็นยังไง น้อยลง ขอบเขตแคบแต่รายละเอียดของภาพดีขึ้น ถ้าซูมเข้าไปอีก ขอบเขตแคบเข้าไปอีก รายละเอียดของภาพชัดขึ้น แต่จำนวนเซลล์ที่เห็นน้อยลง อันนี้หนูต้องรู้นะ ถ้าเราซูมเข้านะฮะ ถ้าเราซูมเข้าจาก1เท่าเป็น10เท่า ถ้าซูมเข้าจาก1เท่าเป็น10เท่า ขอบเขตภาพก็แคบลง10เท่า ถ้าซูมเข้าจาก1เท่าเป็น100เท่า ขอบเขตภาพก็แคบลง100เท่า เราก็ไปคำนวณหา ถูกไหมครับ เนาะแค่นั้นเอง อันนี้เป็นพื้นฐานกล้องจุลทรรศน์ที่จะเอาไปใช้คำนวณต่อนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะฮะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ นะฮะอ่ะเรามีข้อมูลต่างๆมาให้แล้วนะฮะกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุของ เซลล์ A ก็มีมาให้แล้วกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเซลล์ B ไม่ได้มีมาให้นะฮะแต่ว่าเขามีช่องอื่นมาให้ ถูกไหมฮะกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเซลล์ C มีมาให้เพราะฉะนั้นหากำลังขยายรวมได้แล้วถูกไหมลูกกำลังขยายเรามาดูที่เซลล์ A ก่อนเซลล์ A เนี่ยจะหากำลังขยายรวมได้ยังไงพี่บอกแล้วว่ากำลังขยายรวมจะเท่ากับเลนส์ใกล้ตาคูณเลนส์ใกล้วัตถุเลนส์ใกล้ตาข้อสอบกำหนดให้เป็น10เท่าเลนส์ใกล้วัตถุข้อสอบกำหนดให้เป็น10เท่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูก็เอานะฮะเลนส์ใกล้ตาคูณเลนส์ใกล้วัตถุเลยจ้านะฮะหนูก็เอาเลนส์ใกล้ตาคูณเลนส์ใกล้วัตถุเลยง่ายๆเลิศเลิศเชิด เชิด เชิด หนูก็เอาเลนส์ใกล้ตาคูณเลนส์ใกล้วัตถุเลยเลนส์ใกล้ตาน่ะทุกอันมันถูก fix มาที่10เท่านี่เราได้กำลังขยายรวมแล้วลูกกำลังขยายรวมมันก็จะเท่ากับ100เท่าแค่เราเอาเลนส์ใกล้ตาคูณเลนส์ใกล้วัตถุเท่านั้นเองถูกไหมลูกและเรามีสูตรที่2ก็คือกำลังขยายรวมจะเท่ากับขนาดภาพส่วนกับขนาดวัตถุกำลังขยายรวมเป็น100ก็เท่ากับขนาดภาพขนาดภาพก็คือนี่ลูกขนาดภาพเนี่ยขนาดของเซลล์ที่เห็นภายใต้กล้องจุลทรรศน์มันคือขนาดภาพที่เห็นมันคือ 4.5 มิลลิเมตรมิลลิคืออะไรมิลลิคือ10กำลังลบ3นะลูกนะฮะมิลลิคือ10ลบ3เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 4.5 คูณ10ลบ3เมตร ถูกไหมฮะทำไมพี่หนุ่มต้องทำแบบนี้เพราะพี่หนุ่มจะเปลี่ยนหน่วยให้มันเป็นหน่วยเดียวกันเพราะอันนี้ขนาดภาพมันเป็นมิลลิเมตรแต่ขนาดของวัตถุมันเป็นไมโครเมตรเว้ยขนาดเซลล์จริงๆเป็นไมโครเมตรมิลลิเมตรกับไมโครเมตรคุณต้องเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยเดียวกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมิลลิเมตรคือ10กำลังลบ3เมตร ทันไหมลูกนะฮะแล้วขนาดวัตถุตรงนี้ขนาดวัตถุตรงเนี้ยไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไมโครอ่ะลูกแต่ไมโครอ่ะไมโครอ่ะมันคือ10ลบ6ไมโครเมตรก็คือ10กำลังลบ6เมตรพี่ก็10กำลังลบ6เมตรไปเลยค่ะพี่ก็ย้ายโค้งย้ายข้างนะฮะ100นะฮะก็คือ1คูณ10กำลัง2 1คูณ10กำลัง2เท่ากับ 4.5 คูณ10กำลัง3เมตรส่วน10กำลังลบ6เมตรย้ายโค้งย้ายข้างออกมาพี่จะได้คำตอบก็คือนะฮะพี่จะได้คำตอบหาออกมาก็คือตรงเนี้ยพี่จะได้แล้วว่าเป็น45ค่ะหนูไปคิดเลขเอานะถูกไหมคะเนาะแต่พี่ย้ายโค้งย้ายข้างแบบปยอเลยนะคะเพราะพี่ไม่เก่งคณิตขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็เนาะอายุปูนนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เนาะก็เลยตามมีตามเกิดนั่นแหละเนาะ นะฮะโอเคนะมาดูกันไปต่อนะคะไปต่ออันนี้ได้แล้วอันแรกนะคะเครื่องหมายคำถามของเซลล์ A ก็คือ45นะฮะ45ต่อไปอันที่2นะคะอันที่2เขาไม่ได้ให้กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุมาจ้ะ ไม่ได้ให้กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุมา แต่ว่าเรารู้ว่าเลนส์ใกล้ตา10เท่าไงเลนส์ใกล้ตา10เท่าอ่ะก็ไม่เป็นไรเราก็กำลังขยายรวมเท่าไหร่ก็ไม่รู้ กำลังขยายรวมเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เรามีนะฮะขนาดของภาพขนาดของภาพเราเป็น 2.3 คูณ 10กำลังลบ3เมตรถูกไหมลูกส่วนกับขนาดของวัตถุขนาดของวัตถุนี่ไงลูก23ไมโครเมตรก็คือเท่าไหร่ลูก23คูณ10ลบ6เมตรถูกไหมฮะเราก็ย้ายโค้งย้ายข้างออกมาย้ายโค้งย้ายข้างออกมาเราจะได้คำตอบเครื่องหมายคำถามตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ลูก10กำลัง2ถูกไหมฮะอ๋อไม่ใช่เครื่องหมายคำถามสิไม่ใช่เครื่องหมายคำถามนั้นนี่มันคือกำลังขยายรวมมันคือเครื่องหมายคำถามคูณกับ 10x ถูกไหมลูกมันคือเครื่องหมายคำถามคูณกับ 10x อยู่ เอาใหม่นะเครื่องหมายคำถามคืออะไรเครื่องหมายคำถามนี่คือกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเลย ถูกไหมคะเนาะแต่สูตรอ่ะมันคือกำลังขยายรวมเท่ากับขนาดภาพ นี่คือขนาดภาพส่วนขนาดวัตถุนี่คือขนาดวัตถุ ทันไหมลูกกำลังขยายรวมมันเกิดจากเอาเลนส์ใกล้ตาเลนส์ใกล้ตาข้อสอบกำหนดให้คูณกับเลนส์ใกล้วัตถุก็คือเครื่องหมายคำถามนั่นเองเลนส์ใกล้ตาก็คือนี่ลูกเลนส์ใกล้ตาเนี่ยนี่คือเลนส์ใกล้ตา เนี่ย10ถูกไหมฮะคูณกับเลนส์ใกล้วัตถุซึ่งเลนส์ใกล้วัตถุมันเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่นี่ไงสิ่งที่เราจะต้องการหาคือเราต้องการหาเครื่องหมายคำถามปรากฏว่าพอเราคิดเลขออกมาแล้วลูกพอเราคิดเลขออกมาแล้วก้อนนี้เนี่ยหนูได้เท่าไหร่ลูกหนูได้เท่ากับ10กำลัง2 10กำลัง2คือ100อ่ะหนูได้เท่ากับ100อ่ะหนูได้เท่ากับ100ถูกไหมลูกก้อนนี้เท่ากับ100 10คูณอะไร ได้เท่ากับ100 10คูณ10นั่นเองเพราะฉะนั้นเครื่องหมายคำถามเท่ากับ10จบ ทันไหมฮะทันไหมฮะเนาะ ไปต่อนะถ้าไม่ทันดูอีกถ้าไม่ทันดูอีกนะลูกนะ มันคิดเหมือนกันเลยทุกข้อนะคะแค่สลับหา คนละตำแหน่งเท่านั้นเองนะฮะเนาะทีนี้ C ลูก C ให้กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุมากำลังขยายของเลนส์ใกล้ตาเราก็มีเลนส์ใกล้ตา10เลนส์ใกล้วัตถุ40นะฮะเราก็เอามาคูณมาหาเลยลูกเลนส์ใกล้ตา 10x คูณกับเลนส์ใกล้วัตถุเท่าไหร่ลูกคูณกับเลนส์ใกล้วัตถุ 4x รวมได้เป็นกำลังขยายเป็น 40x ถูกไหมลูก 40x เท่ากับขนาดภาพนี่คือขนาดภาพขนาดภาพก็คือ 3.6 คูณ 10กำลัง ลบ3เมตรส่วนกับขนาดของวัตถุลูกขนาดวัตถุไม่รู้ขนาดวัตถุไม่รู้นะฮะเป็นเครื่องหมายคำถามลูกไม่รู้แต่หน่วยเป็น ไมโครเมตรก็คือ10กำลังลบ6เมตรนั่นเองย้ายโค้งย้ายข้างหาเครื่องหมายคำถามออกมาหนูก็จะได้คำตอบเครื่องหมายคำถามออกมาเป็น90ลูกลองทำดูย้ายโค้งย้ายข้างดู โอเคไหมลูก A กับ C ทำเหมือนกัน แล้ว B กับ D ทำเหมือนกัน หันไหมอ่ะเราไปดู D เราไปดู D ทีนี้นะฮะ D เนี่ยลูก D เนี่ยลูกนะ เราไม่รู้ว่ากำลังขยายรวมเท่าไหร่ เราไม่รู้ไงทำไมถึงไม่รู้ เพราะว่ากำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุเขาไม่ได้ให้ เขาเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่เรารู้ว่ากำลังขยายรวมเนี่ยกำลังขยายรวมเนี่ยมันจะเอาเลนส์ใกล้ตาก็คือ 10x ถูกไหมลูก เอาเลนส์ใกล้ตา 10x คูณกับเลนส์ใกล้วัตถุ ซึ่งคือเครื่องหมายคำถามนั่นเอง ทันไหมลูก เท่ากับขนาดภาพ ขนาดภาพก็คือ 2.4 มิลลิเมตร มิลลิคือ 10 ลบ 3 เมตร ถูกไหมลูกนะฮะ ส่วนกับขนาดของวัตถุ ขนาดของวัตถุคือ 60 ลูก 60 ไมโครเมตร มันก็คือ 60 คูณ 10 กำลังลบ 6 เมตร ถูกไหมลูกนะฮะ เราจะได้ออกมานะฮะ เราจะได้ออกมาเท่าไหร่ลูก เราจะได้ออกมาก็คือ 40 ถูกไหมฮะ เราจะได้ออกมาก็คือ 40 40 คือตรงนี้ลูก 40 คือตรงนี้ 40 มันคือเลนส์ใกล้ตาคูณกับเครื่องหมายคำถามอยู่ถึงได้ 40 40 จะเท่ากับเลนส์ใกล้ตาคูณกับเครื่องหมายคำถาม ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นเครื่องหมายคำถามจะเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหา เครื่องหมายคำถามจะเท่ากับ 10 คูณอะไรได้ 40 10 คูณ 4 ลูก เพราะฉะนั้นกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุจะเท่ากับ 4x แค่นั้นเองจบแล้ว เราได้เครื่องหมายคำถามของ A B C D แล้ว เครื่องหมายคำถามของ A เครื่องหมายคำถามของ A เท่ากับ 45 เครื่องหมายคำถามของ B เท่ากับ 10 เครื่องหมายคำถามของ C เท่ากับ 90 แล้วก็เครื่องหมายคำถามของ D เท่ากับ 4 แค่นั้นเองจบ นึกออกไหมลูก คืออันนี้นะตอนพี่ทำพี่ก็ไปปรับนะ พี่ก็ปรับเป็น6คูณ10ลบ5ถูกไหมลูก60คูณ10ลบ6เท่ากับ6คูณ10ลบ5แล้วพี่ก็ตัดเติดตัดเติดออกมา พี่ก็ได้6คูณ10กำลัง1 6คูณ10กำลัง1ประมาณนี้ละ เนาะก็คือ60เนี่ยเอาไม่รู้ อ่ะได้คำตอบออกมาแล้วนะคะเนาะแล้วเขาถามเครื่องหมายคำถามนะคะแทนข้อมูลที่สุดไปจากผลการศึกษาข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องอ่ะเราไปเช็ค choice กัน เซลล์ A มีขนาดจริงยาวที่สุด เซลล์ A ขนาด 45 เซลล์ A 45 ใครยาวสุด เซลล์ที่ยาวที่สุดคือ 9 10 คือ C ลูกต้องตอบตรงนี้คือ 4 ลูกยาวที่สุดนะฮะ ข้อ 2 บอกว่านะฮะ ข้อ 2 บอกว่าเซลล์ B มีขนาดจริงสั้นสุด เซลล์ B มีขนาดจริงสั้นสุดถูกไหม ถูก 23 น้อยที่สุดแล้วนะฮะ ขนาดจริงสั้นที่สุดถูกต้องเซลล์ B คำตอบคือข้อ 2 จบเลยนะฮะเราไปเช็คข้ออื่น ข้อ 3 เซลล์ C มีขนาดจริงสั้นกว่าเซลล์ D ถูกไหมเซลล์ C มีขนาดจริง C นะลูก มีขนาดจริงสั้นกว่า D ถูกไหม ผิดนะฮะ D ยาวกว่า D เนี่ยเท่าไหร่ลูก อ๋อไม่ใช่สิ C ยาวกว่า C ยาวกว่า ไม่ใช่ C สั้นกว่า C ยาวกว่า C 90อ่ะ D แค่ 60 เอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือผิดต้องตอบว่า C ยาวกว่า D C ยาวกว่า D ถูกไหมลูก เพราะ C 90 D 60 เอง ทันไหมฮะ เนาะ ข้อต่อไปลูก ข้อ 4 บอกว่าเลนส์ใกล้วัตถุที่ใช้ศึกษาเซลล์ B มีกำลังขยาย 40 เท่า B มีกำลังขยาย 10 เท่า ลูกไม่ใช่ 40 เท่า 10 เท่า ลูกตรงนี้ต้องเป็น 10 เท่า x คือเท่านะ เลนส์ใกล้วัตถุที่ใช้ศึกษาเซลล์ D มีกำลังขยาย 10 เท่าถูกไหม ผิดลูก เลนส์ใกล้วัตถุที่ใช้กำลังศึกษาเซลล์ D มีกำลังขยาย 4 เท่าลูกคำตอบคือ 4 เท่า เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือข้อ 2 ลูกแค่นั้นเลยเลิศนะฮะ จบนะฮะ เดี๋ยวไปข้อถัดไปนะลูกนะ สวัสดีครับ